นวัตกรรมใหม่จากเยอรมัน เครื่องพ่นละอองฝอย airofog U260 เป็นเครื่องพ่นละอองฝอยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า มาพร้อมกับท่อพ่นแบบงวงช้าง ช่วยให้เข้าถึงทุกซอกมุมและที่สูงได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับการฉีดพ่นฆ่าเชื้อที่กระจายตัวอยู่ในอากาศ เชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรีย รวมถึงโควิด-19 SARS-CoV-2 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งานง่ายเพียงเสียบปลั๊กและกดปุ่มสตาร์ท ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งภายในและภายนอกอาคาร ตัวเครื่องทำงานด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถปรับอัตราการไหลได้ถึง 6 ระดับ ซึ่งจะฉีดพ่นละอองฝอยขนาด 15-30 ไมครอน ละอองฝอยมีประสิทธิภาพ อนุภาคขนาดเล็กลอยในอากาศได้นาน 10-15 นาที ไม่ทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เสียหาย เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ และระบบไฟฟ้าอื่น ๆ ถังน้ำยาบรรจุ 5 ลิตร เพียงหมุนเปิดฝา ก็สามารถใช้งานได้ทันที วัสดุทำจากไนลอนเกรด A สามารถทนการกัดกร่อนของสารเคมี และความร้อนสูงถึง 100 องศา รวมถึงมีระบบช่องระบายอากาศแบบ Airflow ทำให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน และมีอายุการใช้งานมากกว่า 5 ปี airofog ผ่านการทดสอบและรับรองว่ามีขนาดละอองฝอยที่ละเอียดและดีที่สุด ละอองฝอยมีอนุภาคขนาดเล็กต่ำกว่า 30 ไมครอน สามารถลอยในอากาศได้นาน 10-15 นาที ทำให้สามารถกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยบริษัท Malvern Panalytical ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดในประเทศอังกฤษ airofog ผ่านการทดสอบเครื่องยนต์ที่มีคุณภาพเกรด A มีประสิทธิภาพและคุณภาพมาตรฐานที่ดีระดับนานาชาติ รับรองโดย TUV เยอรมัน ซึ่งเป็นองค์กรการตรวจสอบอิสระชั้นนำของโลก ตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานเทคโนโลยีของสินค้า ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ว่ามีขนาดไมครอนเล็กต่ำกว่า 30 ไมครอน สามารถลอยในอากาศได้นาน 10-15 นาที ผ่านการรับรองจาก Intertek ว่าสามารถกำจัดเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการทดสอบ ห้องแรก พบแบคทีเรีย 245 ชนิด เชื้อรา 60 ชนิด ห้องที่ 2 พบแบคทีเรีย 365 ชนิด และเชื้อรา 70 ชนิด หลังจากฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเชมเจน HLD4H ผ่านเครื่องพ่นละอองฝอย airofog U260 หลงเหลือเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราน้อยกว่า 1 ชนิด airofog แบรนด์ชั้นนำระดับโลกที่คิดค้น วิจัย พัฒนา จากฝีมือนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันและชาวอเมริกา ส่งออกไปมากกว่า 64 ประเทศทั่วโลก นวัตกรรมนี้เป็นที่ยอมรับว่าเป็นเครื่องมือที่มีความปลอดภัยขั้นสูงสุด ในการกำจัดเชื้อโรคและเชื้อไวรัสในอากาศ รวมถึงพื้นผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ รัฐสภาเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 กระทรวงสาธารณสุขเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 กระทรวงกลาโหมเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 เลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 ทำเนียบไทยคู่ฟ้า รัฐบาลไทย และสำนักงานนายกรัฐมนตรีเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 ทุกสายการบินนานาชาติเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 บริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์เลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 ธนาคาร UOB เลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 ไปรษณีย์ไทยเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 ให้แก่พัสดุทั้งของไทยและต่างประเทศ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 และโรคมือเท้าปากให้แก่นักเรียน วัดไตรมิตรวิทยารามเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 อาสนวิหารอัสสัมชัญเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 สยามพารากอนและไอคอนสยามเลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์เลือกใช้ในการป้องกันโควิด-19 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันโควิด-19 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อส่งต่อคลิปดีๆให้คนที่คุณรัก และไม่พลาดทุกสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับโควิด-19 นะคะ